เพิ่นก็เป็นสาวโสดเนาะพร้อมเปิดใจอยากมีอ่าคนฮักเนื้อคู่ฮักแท้ฮักจริงบางแต้งเบ้าแล้วก็เนาะ
โดย
อ่าจังใดก็ทางอ้ายเพิ่นขอมาเป็นเพื่อนก็รับเพิ่น
เราก็ต้องแบบ อ่า ลมกันเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังอั่น
อันนี้เฮาเปิดใจนี่ก็บ่แม่นว่าเปิดใจสิมาอ่า
แบบ
หลอกเพิ่นหรือว่าบ่แม่นว่าสิมาตั๋วเอาเงินค้ำเพิ่นเนาะ
โดย บ่แม่น
อันนี้เฮาก็เปิดใจว่าเพื่อเลือกเพื่อคุย หรือว่าถ้าเจอคนที่เฮาฮักแล้วเฮาก็สิได้อ่านัดมาเจอกันเนาะหรือว่ามา
โดย โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะก็สิมาหาทางสาวปานีหรือว่าเป็นสาวโสดเพิ่นอ่าพร้อมหรือว่าพร้อมเปิดใจเนาะหรือว่าหาเนื้อคู่ก็แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสาวบัวก็ยังบ่เคยมาสัมภาษณ์เพิ่นจักเทื่อเนาะก็ถือว่าเป็นครั้งแรก เดี๋ยวจังใดเฮาก็สิเข้าไปหาอ่าทางน้องเพิ่นเลยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าสาวบัวกลับมาเป็นครั้งแรกนั่นแหละเนาะไปจังใดก็เข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะโดยก็โอเคเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนอ่าอ่ะสบายดีเด้อน้องละ
สบายด
โดยมีหยังเจ้ามาอัน
ี ขายเครื่องอยู่นี่
ขายเครื่องอยู่นี่ เป็นลูกค้าเพิ่นเป็นนั่น
แม่น แม่น เป็นคนงานเพิ่น
เป็นคนงานเพิ่น
โดย
อืมเงินเดือนเท่าไหร่นะ
เงินเดือนก็ล้านด้าน นำล้านนี่แหละ
อืม
โดย
ลามล้านเนาะ
แม่น
เฮ็ดจักเดือนแหละน้องละ
ได้หลายเดือนแล้ว
อืมอ่ะอายุจักปีละเจ้า
อายุยี่สิบสองปี
สาวสองปี
โดย
ชื่อ
ปานี
ปานี
โดย
อืมคิดยังได้อันอยากเปิดอันเปิดใจหาเนื้อคู่ผู้บ่าวแถวบ้านนี่บ่มีบ่หืม
ก็ แถวบ้านนี่บ่ค่อยมี
บ่มีคนมาจีบมาคุยบ่
แม่น แม่น
อืม
ก็อยากลองแบบว่า อยากคุยทางอื่นเบิ่ง
เปิดใจเบิ่งเนาะ
โดย
อืมเจ้าบ่เบื่อบ่รำคาญบ่ถ้าว่าเปิดใจนี่ก็คือสู่โลกกว้างเลย
โดย ก็บ่เป็นหยัง
อืมเอา
ก็ลองเบิ่งหั้นนะ
ลองเบิ่งเนาะ
โดย
ถ้าว่ามีคนอ่าเข้ามาอ่าขอเป็นเพื่อนเนาะหรือว่าขออ่า
โดย
โทรมาดินมาคุยก็ลองรับทางอ้ายเพิ่นเด้อ
โดย
อืม เพราะว่าเราเปิดใจนี่ก็คือเปิดใจหาเนื้อคู่หรือว่าอยากมีคนคุยอยากมีคนฮักแบบ จริงใจเว้าแล้วกันเนาะ
โดย
บ่แม่นอ่าเราเปิดใจแบบหลอกลวงหรือว่าเอาเงินเอาคำเพิ่นเนาะ
โดย
ถ้าว่าคุยมักฮักก็มาหา ก็บ่ได้ติหยังดอกเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย ได้มาได้
มาหาฮอดเฮือนก็ได้เนาะก็มาเบิ่งหน้าเบิ่งตามาคุยกับพ่อแม่เฮานี่แหละเนาะ
โดย แม่น เราก็ต้อง
เจ้า เจ้ากับพ่อแม่เจ้าก็ยังบ่
โดย ยัง
อืม เจ้าเป็นคนที่เท่าไรนี่น้องละ
ลูกหล้า
ลูกหล่าโอ้ยลูกสาวหล่าอีกเด้
แม่น
มีมีญาติพี่น้องจักคนน้องละ
มีพี่น้องสองคน
อืมอีกผู้หนึ่งไปใช่นะน้องบ่คือ
มีแต่อ้ายบ่มีน้อง
อืมอ้ายอ้ายเจ้าไปใช่นะ
อ้ายเพิ่นไปไทยเบิดแล้ว
โอ้ไปไทยเพิ่นฝากเงินมาให้ใช้อยู่บ่
ก็ฝากอยู่ ก็พอได้ใช้
อืมเอาเป็นหยังเจ้าคือบ่ไปนำอ้ายเจ้า
ก็อยากไปอยู่ แต่ว่าแบบ อ่า บ่มีผู้อยู่นำพ่อนำแม่แหน่ แล้วก็แบบบ่มี
อืม
อั่น เงินเฮ็ดบัตรก็แม่น
โอ้บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดใบเนาะเพราะว่าเฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็แพงแน่
โดย แม่น
อีกอย่างก็โอ้ยเฮ็ดก็เดือนหนึ่งสองเดือน
แม่น นานได้
แม่นก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่ เดือนเดือนจักล้าน
ล้านหนึ่ง
โอ้ล้านหนึ่งก็ประมาณอ่าสองพันหรือว่าพันปลายเนาะ
โดย โดย
อ่าเพราะว่าช่วงนี้ก็เงินก็บ่คงที่แน่แบบ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ขึ้นๆลงๆเนาะ
แม่น
อืม โดยโดย กลับมาเข้างานจักโมงนี่
เข้างานก็ตอนเช้าก็มาเจ็ดโมง
โอ้เจ็ดโมง
แม่น
บัดเลิกได้จ้ะ
เลิกตอนแลงก็สี่โมง
อืมสี่โมง
โดย
ก็พอเฮ็ดอยู่เนาะในบ้านเฮา
แม่น
บัดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้จ้ะเจ้าก็ได้ไปเฮ็ดนาซอยแม่อยู่บ่
บางเทื่อก็ไป บางเทื่อก็ อ่า ขอลาเพิ่นไป
อืม
เพิ่นก็ให้ไปอยู่
แต่เมื่อใดเฮาไปเฮาก็บ่ได้ได้เงินเนาะ
โดย
อืม โดยโดย ก็คือเจ้าเปิดใจนี่หาเนื้อคู่นี้ มักคนไทยหรือคนลาวเฮาน้องล่ะ
อ่า อันนี้อะทางใดก็ได้เบิด แต่ว่า
อืมขอขอให้มาแบบ
แม่น
จริงใจเนาะ
แม่น เราก็ต้องแบบว่าลมกันไปก่อนหั้นนะ
บ่ตั๋วบ่ต้ม
แบบศึกษาดูใจกันไป
อืม โดยก็คือ
โดย
เรื่องอายุได้จ้ะ
อายุก็
รุ่น คราวเดียวกันบ่หรือว่าแบบรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
โดย
ประมาณสี่ห้าสิบพอรับได้บ่
โดยส่ำนั้นก็ได้
อืมขอแค่ว่าโทรมาคุยมา คุยกับเฮาก่อนเนาะ
โดย
อืม โดยโดย <laughs> เนาะเปิดใจหาเนื้อคู่ก็ยังบ่เคยมีครอบครัวมาก่อนนะเนาะ
ยังบ่เคย
เป็นสาวโสดเลยโอ้ครองโสดเลยอันนี้เนาะ
แม่น
เฮียนจบห้องไรได้น้องละ
อ่า เรียนบ่ทันจบซ้ำแต่ออกก่อน เรียนฮอดแต่
อืม
ม. ห้า
โอ้มห้าพุ
โดย
ถือว่าเฮียนสูงอยู่ได้นี่ อืมคือว่าอะไรเนาะเฮียอ่าจบมาก็ แถวบ้านเฮานี่ก็บ่ค่อยอ่า อ่าบ่ค่อยไล่แน่เนาะ
แม่น
บางคนก็เรียนเป็นครูก็สอนก็บ่ได้กินเงินเดือนเนาะถือว่าสองสามปีก็เลยอ่าเจ้าก็เลย
โดย ต้องได้ออก
อืมเป็นหยังแบบบ่อยากเรียนต่อบ่หรือว่าจั่งใดนะ
เรื่องอยากเรียนก็อยากเรียนอยู่ แต่ว่าแบบบ่มีเงินเรียนต่อ
อืม
พ่อแม่เพิ่นก็บ่มีแหน่
ทางพ่อแม่เจ้าหั้นบ่
โดย ก็เลยแบบว่าตัดสินใจได้ออก
อืม อืมเราก็เอากะว่าอ่านได้เขียนออกก็พอเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็บ่มีเงินแน่ขาดเขินตัวนี้แน่เนาะ
โดย
อืมก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้จะได้หลายบ่ข้าวเจ้า
ก็บ่หลายปานใด เพราะว่า อั่น ปุ๋ยใช้ปุ๋ยหยังก็บ่พอ
อืม
ก็ปี ปีหนึ่งก็ได้ อ่า เจ็ดแปดสิบสอบ
ก็กุ้มกินอยู่เนาะ
แม่น พอได้ อั่นกิน
อืม <laughs> ก็พอได้ก็กินบ่หลายคนดอกเนาะ
โดย
อืมอยู่อยู่เรือนจักคนน่ะอยู่เรือน
อยู่เรือนก็สามคน
สามคนทั้งพ่อแม่เนาะ
โดย แม่น
โดยโดยก็คือพ่อแม่เจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่แบบช่วงตกแล้งอิหยังมา
ช่วงตกแล้งก็บ่ค่อยแบบได้เฮ็ดหยัง
อืมก็บ่ได้เผาถ่านเผาหยังบ่
เผาถ่านเผาหยังก็เฮ็ดอยู่
อืมคือสีเหลื่อมๆแท้เนาะ
เหลื่อมบ่
ยามมานั่งพี่ได้บ่น้องอืมเนาะ
นั่งนี่ได้บ่ โอเคบ่
เบิ่งลองลองนั่งพี่เด้อ <laughs> สีเหลื่อมๆเนาะให้ให้ทางน้องเพิ่นย้ายย้ายบ่อนนั่งก่อนอืมเนาะ
ได้บ่
โดยอ่ะได้ได้นี่กะก็คือเฮามาสัมภาษณ์แบบนี้ก็เจ้าของร้านเพิ่นบ่ว่าหยังบ่
บ่ว่าหยัง เพิ่นก็ใจดี
อืม เพิ่นใจดี
โดย
โอ้เพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่เจ้าของร้านเพิ่น
แม่น เพิ่นอยู่ผู้เดียว
อืมอ้าวเพิ่นบ่มีลูกเมียบ่ซะ
ลูกเมียเพิ่นก็อยู่จีนพู้น เพิ่นบ่ได้มานำ
โอ้ เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็มาอยู่ผู้เดียว
แม่น แม่น
อืมเพราะว่าเพิ่นมาลงทุนค้าขายอยู่แถวบ้านเฮาเว้าได้กันเนาะ
โดย
อืมแบบกินข้าวกินหยังกินน้ำเพิ่นบ่หรือว่าเฮาเมื่อกินเรือนเฮา
เมือกินอยู่เรือนเราเอง
อืมแบบตอนเที่ยงเฮาก็เมื่อบ่หรือว่าอืม
แม่น ตอนเที่ยงก็มื้อกินแล้วก็มาใหม่
แต่เจ้าได้หยังแน่กินครับ
แต่ละมื้อบ่
กินกับหยังแม่น
เป็นบางมื้อ บางมื้อก็ อ่า แจ่วกบ แจ่วปลา
โอ้ไผดอก
แม่น ช่วงนี้
ปี
อั่น ปลากำลังหลาย ปลากับกบนี่โดย
แม่นปลากำลังขึ้นกำลังลง ปีนี้ก็กบหลายแน่เนาะ
หน่อไม้ต้ม แม่น
ปีแต่ก่อนบ่ค่อยมีกบเด้
โดย
เห็นกะเจ้าว่ามาขายอยู่ตลาดนัดนี่ก็โอ้ยมีแต่กะเจ้าขายแต่กบ
โดย
แบบทั้งพ่อเจ้าบ่ไปการ
แม่น พ่อเพิ่นไปก้าน
อืม
กับปลาก็อันมีต้อนอยู่อันในนาหั้น
อืม
ก็พอได้กิน
พอได้กิน
โดย
พอเจ้านอนนาบ่
โดยนอนก็บางมื้อ บางมื้อก็มานอนบ้าน
อืม มานอนพี่ได้เนาะ
โดย
นอนนาเป็นหมู่ลูกสาวได้เนาะ <laughs> บ่ได้เคยไปทำงานได้เนาะเจ้าเนาะทางไทย
<laughs> โดย บ่เคยไปจักเทื่อ
อืมก็คือออกจากเฮียนนี่ก็มีแต่มาค้าขายให้กับเจ้านี่บ่
โดย
อืมแต่บ่ได้ไปเคยไปเฮ็ดเวียกทางอื่นบ่
ทางอื่นก็เคยไปอยู่
อืม
ไปก็ได้หลายปีแล้ว
เฮ็ดเวียกหยังอะนะ
เฮ็ดเวียกอยู่อั่นทางอื่นก็ขายเครื่องขายของแบบนี้แหละ
แต่ก็ได้เงินเดือนรายกว่านี้บ่หรือว่าได้ประมาณส่ำกัน
ประมาณส่ำกัน
อืมก็เลยขายอยู่บ้านเฮานี่แหละเนาะ
แม่น อยู่บ้านเรามัน
อีกอย่างค่ารถค่าร่างเฮาก็บ่ได้เสีย
โดย
เวลาเฮาอยากกินข้าวเฮาก็มื้อกินเนาะ
แม่น
อืมก็แค่ว่าบอกเพิ่น
โดย
อืมดีแหละ <laughs> อ่าพุ่นเนาะเพิ่นรับผู้เดียวบ่หรือว่าหลายคนนะ
ผู้เดียว
อืมเพราะว่าร้านเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ปานใดก็เลย
แม่น อีกอย่างก็คนในบ้านนี่ก็บ่หลาย
รับผู้เดียว อืม
คนมาซื้อบ่หลาย
เพราะว่าบ่แม่นทางใหญ่เนาะถ้าทางใหญ่นี่อาจจะคนหลาย
โดย
อันนี้ก็อยู่ในแน่
โดย
บ่แม่นแปะทางเนาะทางนอกเฮาก็เลยอ่าคนก็บ่ค่อยมาซื้อหลายก็บ่เป็นหยัง
โดย โดย
เฮาจังได้มีเวลาพักเด้
แม่น <laughs>
<laughs> เนาะก็มีวันมื้อหยุดมื้อหยังอยู่บ่เวลาเฮามาขายเครื่องขายของแบบนี้
มื้อหยุดก็มีอยู่
อื
เดือนละสองเทื่อเพิ่นให้หยุด
ม วันอาทิตย์บ่
ก็อันนี้ก็แล้วแต่เราอั่นอยากพักหั้นนะ
โอ้เฮาต้องลาเคาะเพิ่นก่อน
แม่น ต้องบอกเพิ่น
อืมแต่เฮาก็ได้เต็มมาเดือนละล้านเนาะ
โดย
อืมเพิ่นก็เคยแบบขึ้นให้เฮาอยู่บ่แบบ
ขึ้น ก็ยังเคยอยู่
อืมแต่ก่อนเจ้าได้เท่าไหร่
แต่ก่อนน่ะ เข้าทำอิฐน่ะเพิ่นให้อั่นเก้าแสน
อืมก็เลยขยับขึ้นเป็น
โดย
ล้านหนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้โดยโดยอ่าเนาะก็ถือว่าได้อยู่ล้านหนึ่งกะดีกว่าบ่มีเวียกเฮ็ด
โดย ก็พอได้ใช้ <laughs> พอได้ใช้นำครอบครัว
<laughs> ใช้ผู้เดียวบ่แบ่งให้แม่นำอยู่บ่
ก็ต้องได้แบกเบิดแหน่
อืมบัดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องซื้อน้ำหลอกน้ำมันแน่เนาะ
โดย
ซื้อปุ๋ยแน่โอ้ยปุ๋ยก็แพงช่วงนี้ก็
แม่น
ก็คืออ่าสมมุติเงินเดือนเจ้าเนาะไล่อยู่บ่สองศอบนี่ถ้าซื้อปุ๋ยนี่
ปุ๋ยบ่
แม่น
ก็คือสิบ่พอ
บ่พอเนาะ
แม่น
ชื่ออ่าเงินเดือนทั้งน้องเพิ่นนี่เดือนละล้านเนาะถ้าว่าซื้อปุ๋ยก็ถ้าว่าซื้อสองศอบนี่ก็บ่จุบอีก
แม่น
อืมบ่เป็นหยังเฮาก็แม่นเฮาก็ซื้อสอบเดียว
ปุ๋ยก็แพงเดี๋ยวนี้ โดย
<laughs> ใช้จักสอบเลยอยู่หน้าเจ้า
ใช้ได้สอบเดียว
อืม
เพราะว่ายังบ่มีเงินซื้อแหน่
ก็เลยโจะไปก่อน
โดย
พอติเจ้าแหละ
ใช้ก็ยังบ่ทั่วซ้ำ
แม่นเพราะว่าเงินเดือนเฮาก็บ่แม่นสิไล่ลวงลายเนาะ
แม่น
ก็ได้พออ่าซื้ออ่าของใช้เฮา
แม่น
ลำเล็กลำน้อยแต่ก็ยังดีเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเฮานี่แหละ
แม่น
จังใดก็ขอให้อ่าเจอเนื้อคู่เนาะฮักแท้เข้ามาในชีวิตเพราะว่าทั้งอ่าน้องเพิ่นก็เป็นสาวโสดเนาะพร้อมเปิดใจอยากมีอ่าคนฮักเนื้อคู่ฮักแท้ฮักจริงบางแต้งเบ้าแล้วกันเนาะ
โดย โดย
อ่าจังใดก็ทั้งอ้ายเพิ่นขอมาเป็นเพื่อนก็รับเพิ่น
โดย เราก็ต้องแบบ อ่า ลมกันเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังอั่น
อันนี้เฮาเปิดใจนี่ก็บ่แม่นว่าเปิดใจสิมาอ่า
แบบ
หลอกเพิ่นหรือว่าบ่แม่นว่าสิมาตั๋วเอาเงินค้ำเพิ่นเนาะ
โดย บ่แม่น
อันนี้เฮาก็เปิดใจว่าเพื่อเลือกเพื่อคุยหรือว่าถ้าเจอคนที่เฮาฮักแล้วเฮาก็สิได้อ่านัดมาเจอกันเนาะหรือว่ามาเบิ่งหน้าตากันนี่แหละมา
โดย โดย โดย
ผู้ใหญ่ผู้ให้ผู้ใหญ่เพิ่นมาคุยกัน
โดย
ถ้าว่าสมมุติว่าเพิ่นอ่าฮักเนาะหรือว่ามาไหวมาคอถ้าว่าเพิ่นเป็นคนไทยนี่อยากได้เจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางคุณได้จ้ะแบบให้ไปทำงานนำกัน
โดย ไป แบบไปทำงานนำกันบ่
อยู่ฝั่งไทย แม่น
โดย ก็
ไปบ่เจ้ากะหรือว่าสิอยู่นำแม่
ไป ไปได้
ได้เนาะ
แม่นไปได้ แล้วเราก็ต้อง
อืม
อั่น ได้มา อั่น เยี่ยมยามทั้งพ่อทั้งแม่แหน่
อืมแม่นแม่นไปหาไปอยู่พุ่นก็หาเงินหาคำได้เฮาก็จังฝากมาให้เพิ่นใช้เนาะ
แม่น
แม่นแม่นจังไดเฮาก็บ่ปะบ่ทิ่มเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เป็นพ่อแม่เฮาเนาะ
โดย แม่น อีกอย่างก็บ่มีผู้อยู่นำเพิ่น
แม่น
เราก็ต้องได้ อั่น เบิ่งแยงเพิ่นนำ
แม่นไปไปมาๆเว้าได้กันเนาะ
โดย แม่น
อืมก็คือยังอยู่นำพ่อนำแม่ยังบ่มีเฮือนเป็นของตัวเองแน่เนาะเจ้าเนาะ
แม่น
หลังใหญ่บ่เฮือนเจ้า
ยังอยู่นำเพิ่น ก็บ่ใหญ่ปานใด
อืมโดยโดยจังใดก็ขอให้อ่ามีอ่าเนื้อคู่ฮักจริงบางแตงเนาะ
โดย
เป็นกำลังใจให้ขอให้เจอเนื้อคู่ดีๆเว้าแล้วกันเนาะ
โดย
เจ้าก็มีเพชรมีลายอยู่บ่น้องล่ะ
โดย มีอยู่
อืมอ่ะเอื้อยขอเบิ่งได้บ่คำว่าเปิดใจนี่ก็ทั้งอ้ายเพิ่นก็อยากได้เพชรอยากได้ลายเจ้าเนาะ
โดย โดย
อืมเป็นภาษาอังกฤษบ่ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ
อืมไอดีลายเจ้าก็มีบ่
เด้ มี
มี
แม่น
อืมเดี๋ยวเอานี่ก่อนก็ได้เนาะโอ้ยาวเหยียดเลยนี่เนาะอืมถ้าบ่บอกนี่เอื้อยบ่ได้ฮู้ได้นี่เพราะว่าเอื้อยอ่านภาษา อังกฤษบ่เป็น <laughs> เจ้าอ่านเป็นบ่ ก็พอได้อยู่บ่
ก็ เป็นชื่อของเราเองเราก็ได้อยู่
อื ม โดยโดยเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
ขอให้มีอ่าคนฮักเนาะ เพราะว่าเราก็เปิดใจหรือว่าอยากอ่า เว้าแล้วก็อยากมีคน มาช่วยเฮ็ดช่วยสร้างนำกันเนาะอยากมีเนื้อคู่
โดย แม่น
ก็บ่ติเจ้าแหละ <laughs> เพราะว่าเราก็เริ่มอายุหลายแล้วเนาะก็ต้องมีอ่า
โดย
เนื้อคู่เป็นธรรมดา
แม่น
จั่งใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้
โดย
อ่ะจังใดก็เอื้อยกลับก่อนเด้อจ้ะน้องหล่าเด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายดีเนาะ
สบายด
ยันว่าเจ้ายุ่งๆขายของพุ่นเนาะ
ี <laughs> โดย
โดยโดยเป็นกำลังใจให้ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็ได้สัมภาษณ์ทั้งสาวปานีเพิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือทั้งน้องเพิ่นนี่ก็ถือว่าเปิดใจหรือว่าเปิดใจคุยเนาะหรือว่าหา อ่า คนคุยหรือว่าหนุ่มโสดนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็ถือว่าอายุหลายแล้วเนาะก็อยากมีเนื้อคู่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็เหงาแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็ทั้งน้องเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าขายเครื่องให้กับเจ้าเนาะก็ได้เงินเดือนก็บ่หลายเนาะก็ถ้าตีเป็นเงินอ่า เงินไทยก็พันกว่าบาทเนาะก็บ่ฮอดฮอด สองพัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินเดือนเพิ่นนี่ก็ เงินเดือนละล้านเนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นเปิดใจคราวนี้ก็ขอให้เจอคนฮัก หรือว่าคนที่ฮักจริงบางแต่งนี่แหละเนาะ ก็คือทั้งน้องเพิ่นก็ สี่ สี่ห้าสิบก็ถือว่าเพิ่นยังรับไหลเนาะ ก็ขอให้แค่มาคุยกันก่อนนี่แหละเนาะถ้าว่าคุยกันอ่า ถูกใจ หรือว่าฮักแล้วเนาะก็มาเบิ่งหน้าเบิ่งตากัน หรือว่ามา อ่า เบิ่งกันก่อนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นขอให้เจออ่าคนฮักอ่าฮักจริงบางแตงนี่แหละเนาะเป็นกำลังใจ ให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดกะชาวบัวกะสิได้กลับก่อนเนาะกะฝากติดตามชาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาวบัวกะสิได้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีโดย